ขออนุโมทนาคณะเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือคุณวีรยุทธ์ คุณสายฝน คุณสุรภา พร้อมทั้งกัลยาณมิตร เดินทางมาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรที่อบรมเปรียญธรรมเก้าประโยค ซึ่งวันนี้ก็เสร็จสิ้นโครงการ พร้อมกันนั้นก็ยังเป็นเจ้าภาพถวายน้ำปานะในช่วงภาคเพลกับช่วงบรรยากาศการปิดโครงการอบรมบาลีก่อนสอบสนามหลวงชั้นประโยคปตเก้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงราย อาจารย์โน้ต คุณสายฝน คุณสุรภาพร้อมกัลยาณธรรมประกอบไปด้วย คุณนิพนธ์ คุณอุบลวรรณ คุณลัดดา คุณสมภาร และคุณไหมฟ้ารดา พร้อมครอบครัววันนี้ได้เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหาร น้ำปานะ และในช่วงภาคบ่าย อาจารย์โน้ตก็ได้บรรยายถวายความรู้เกี่ยวกับการทำสื่อออนไลน์ เพื่อเผยแผ่ธรรมะแก่พระสงฆ์และเจ้าหน้าที่ในไร่เชิญตะวันแห่งนี้ พร้อมกันนั้นก็ยังได้ถวายข้าวสารทั้งสิบกระสอบเข้าสู่โรงภัตตาหารไร่เชิญตะวัน เพราะฉะนั้นคณะสงฆ์ทั้งมวลจึงขออนุโมทนาในกุศลเจตนากับคณะญาติโยมมาณโอกาสนี้ ขอเจริญพร